คุณได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาจากด้านหลัง ผู้จัดการผู้จัดการ ฉันมาตรงเวลาใช่ไหม เวลาคือ ช้าไป1 นาทีเท่านั้น ฉันเดาว่ามันยังคงนับเป็นตรงเวลาอยู่ ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณเข้าร่วม Lobotomy Corporation ได้นะคุณผู้จัดการ
ฉันไม่ต้องการที่จะรบกวนช่วงเวลาที่น่าประทับใจนี่นะ แต่มังคุด ทุกวินาทีในที่แห่งนี้มันสำคัญ ถ้าเป็นไปได้กรุณาช่วยแนะนำตัวสั้นๆ และเตรียมตัวเข้าการประชุมซะ
ดูเหมือนว่าคุณแองเจล่าจะอารมณ์ไม่ดีเลยอะ แต่เฮ้ อย่างน้อยเซฟราคนอื่นๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบคุณนะ บางทีก็ไม่ใช่ทั้งหมด โอ้ มารยาทของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันชื่อมัลคุด ฉันเป็นผู้ดูแลของ Control Team เนื่องจากเราเป็นทีมควบคุม เราจึงมีความรับผิดชอบอย่างมาก ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยคุณโดยการปรับปรุงฟังก์ชันพื้นฐานของสถานที่นี้นะคุณผู้จัดการ ฉันชัวร์เลยว่าตอนนี้คุณน่าจะค่อนข้างประหม่า ใช้เวลาเล็กน้อยในการทำความคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆรอบๆที่นี่ ฉันรู้จากประสบการณ์น่ะ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยคุณเอง ฉันก็ไม่ได้เก่งที่สุดในทุกเรื่อง ฉันเองก็เคยมีปัญหากับเซฟิร่า คุณก็รู้ บางครั้งฉันก็เย็บกระดุมบนเสื้อผ้าผิดทาง หรือใส่เกลือแทนน้ำตาลเป็นอาหาร แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ทำได้ เช่นเดียวกับที่ฉันทำได้ ฉันแน่ใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคุณผู้จัดการ ฉันจะให้งานง่ายๆแก่คุณเพราะเป็นวันแรกของคุณที่นี่ ฉันขอให้คุณโชคดี ผมทนไม่ไหวแล้ว คุณผู้จัดการ คุณอยู่ในนั้นใช่ไหม ผมต้องออกไปจากที่นี่ ได้โปรด ผมรู้ว่าคุณทำได้ คุณคือผู้จัดการ คุณไม่เหมือนพวกเราที่เหลือ คุณทำอะไรก็ได้ ทำไมถึงอยากเลิกล่ะ คุณไม่ชอบทำงานที่นี่ใน Control Team เหรอ ทุกวันที่นี่เป็นความสุขสำหรับฉันนะ มันสยองมาก ทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะเป็นบ้า ไม่มีอะไรที่นี่ปกติ คุณคิดว่าฉันไม่สามารถจัดการกับมันได้จริงๆเหรอ ได้โปรด ผมไม่อยากจะอยู่ที่นี่ เอาผมออกไปจากที่นี่ ได้โปรด ผู้จัดการ แม้ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าของสถานที่นี้ พนักงานคนนั้นเป็นพนักงานของฉัน ฉันจึงเชื่อว่าฉันสามารถดูแลเรื่องนี้ได้นะ ให้ฉันจัดการกับสิ่งนี้เถอะ ฉันปล่อยให้เธอจัดการเอง ขอบคุณที่เข้าใจในตำแหน่งของฉัน ได้โปรดอย่าตกใจไป สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยในที่นี่นะ อ๋อใช่ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่คุณจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะ ปกติแล้วจะเป็นคุณแอนเจล่าไม่ก็ฉันที่จัดการเรื่องพวกนี้นะ มันเป็นแค่อาการสึกเล็กน้อย ไม่มีอะไรให้คุณกังวลหรอก ไม่ได้โปรด ผู้จัดการได้โปรด คราวที่แล้วมีความสับสนเล็กน้อยใช่ไหม โดยปกติฉันมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสำนักงานของคุณ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ให้ความสำคัญกับห้องประชุมของเซฟิร่า ฉันได้ยินมาว่ามีพนักงานของ Control Team ขอลาออกจากบริษัท เยี่ยมไปเลย คุณรู้ความหมายคำว่าลาออกของที่นี่หรือเปล่า ฉันจะถือว่าไม่ละกัน บางครั้งฉันคำนวณผิดว่าข้อมูลใดที่ฉันควรส่งถึงคุณและสิ่งที่ฉันไม่ควร บางแง่มุมของบริษัทเราที่ฉันคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติและชัดเจน อาจค่อนข้างตกใจกับคุณ พวกเรามีบทบาทที่หลากหลายที่นี่ มันเหมือนกับการแสดงละคร นักแสดงทุกคนมีบทบาท และเขาก็ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อส่วนของตน โดยไม่ให้มีข้อผิดพลาด ประสานซึ่งกันและกัน ทีนี้ลองนึกดูว่านักแสดงคนหนึ่งตัดสินใจจะออกจากเวที เพราะพวกเขาไม่ชอบบทบาทของเขา นักแสดงควรเล่นบทบาทที่กำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะออกจากเวที ออกจากเวทีโดยไม่ได้เติมเต็มส่วนของตน หมายความว่าชีวิตบทบาทและนักแสดงจบลงแล้ว นั่นคือสิ่งที่เราหมายถึงลาออก เยี่ยมไปเลยคุณผู้จัดการ คุณสามารถทำงานที่ฉันขอได้ ฉันรู้ว่าคุณสามารถทำมันได้ คุณคงไม่รู้หรอกว่าฉันหยั่งรากลึกลงไปแค่ไหนเพื่อสนับสนุนคุณ สำหรับฉันวันนั้นผ่านไปได้ด้วยดี เราครอบคลุมโปรโตคอลฉุกเฉินร่วมซ้อมเพื่อทีมของฉัน ออกกลางคันหรือบาดเจ็บแม้แต่ครั้งเดียว ทุกๆคนทำได้ดีมากเลย ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะบอกว่ามัน perfect แล้วนะ แต่ว่า ยังไงก็ตามคุณผู้จัดการ คุณเคยเห็นสิ่งที่น่ากลัวกว่า Abnormality ไหม ตัวตนเหล่านั้นที่เดินเตะๆอยู่ในสถานี ไม่สามารถกักขังได้ และบางครั้งพวกเขาก็ปรากฏตัวในทางเดิน ฝึกซ้อมไม่เป็นผลดีเมื่อเจอมัน เพราะเราไม่มีข้อมูลเพียงพอกับพวกเขา เราจึงต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าแผนของเราจะละเอียดแค่ไหน เราก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งที่ไม่รู้ได้ บางครั้งเมื่อเจอพวกมัน ฉันก็รู้สึกแปลกๆ มันไม่ใช่ความกลัวหรืออะไรก็ตาม แต่มันเป็นความรู้สึกแปลกๆ แปลกใช่ไหม รู้สึกคลื่นไส้เหมือนมีบางอย่างในใจสั่นคลอน ควบคุมไม่ได้ และรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป ฉันจะอธิบายได้ยังไง ราวกับมีบางอย่างกำลังสั่นคลอนในตัวฉัน ทีละนิด ทีละนิด คุณทำมันได้อีกแล้ว และคุณทำมันได้อย่างไม่มีที่ติเลย ฉันเองก็มีงานมากมายที่ต้องทำ ถ้าคุณมองดูในสมุดโน้ตของฉัน คุณจะเห็นสิ่งที่ฉันต้องทำเต็มไปหมดเลย แต่คุณรู้ไหมว่าฉันสามารถผ่านมันไปได้ ฉันควรทำอย่างดีที่สุด อย่างที่ฉันทำมาเสมอ ฉันรู้ว่าฉันช้ากว่าคนอื่น ฉันตรวจสอบรายการของฉันเสมอ มิฉะนั้นฉันจะพลาดสิ่งที่สำคัญไป นั่นแหละทำไมฉันถึงพกสมุดโน้ตนี้ไว้ตลอด ฉันไม่สามารถทิ้งข้อผิดพลาดได้เลย คุณรู้ไหม บางครั้งฉันก็ถือมันนานจนแทบจะหมดแรงเลยล่ะ มันอยู่กับฉันตั้งแต่เริ่มทำงานที่นี่ในฐานะเซฟิร่าแห่งทีมควบคุม ฉันรู้ว่าคุณแองเจล่าก็ห่วงฉันเป็นบางครั้งบางคราว ฉันสามารถควบคุมทุกอย่างได้ ฉันรู้สึกว่านี่คือชีวิตแบบที่ฉันโหยหามานานแสนนาน นานแสนนาน บางทีอาจจะเป็นก่อนที่ฉันจะสามารถคิดได้ ฉันรู้สึกเหมือนเคยปรารถนาในสิ่งเดียวกันมาก่อน ณ ที่อื่นที่ไม่ใช่ Control Team มัลคุด มัลคุด ช่วยทำรายงานที่ฉันขอให้เสร็จภายในวันนี้นะ เฮ้ยบอส ฉันจะจดมันไว้ในรายการของฉัน ฉันจะส่งมันภายในวันนี้ เอาละมาถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วล่ะ ยินดีที่ได้คุยกับคุณนะ คุณผู้จัดการ AI ของที่นี่ไม่เสถียร ยกเว้นฉัน และมันยิ่งแย่กับมังคุด คุณเองก็สังเกตได้ใช่ไหม ฉันไม่สามารถอธิบายได้ มันทำให้ฉันควบคุมเธอได้ง่ายขึ้น เราต้องซื่อสัตย์ที่นี่นะมาคุด เธอไม่สามารถ suppress Ordeal กับพนักงานที่เธอมีอยู่ในปัจจุบันได้ เชื่อฉันเถอะ ฉันเป็นหัวหน้าทีมข้อมูล ไม่ว่าทีมของเธอจะเคยเป็นเพื่อปราบปรามการทดสอบด้วยตัวของมันเอง มีความเสี่ยงมากเกินไปที่จะสร้างความเสียหายทางจิตใจต่อพนักงานของเธอ แต่ยีสดเราแค่ต้องพิจารณาอัตราการเสียชีวิตของตัวแทน และความเป็นไปได้ที่ Abnormality จะหลุดออกมา คุณมังคุด คุณแอนเจล่าบอกว่าถ้าพนักงานบ้าหนึ่งคน เขาก็จะฆ่าคนอื่นอีก10 คน ฉันคือเซฟิล่าแห่ง Control Team ฉันอาจจะทำผิดพลาดในด้านอื่นๆ แต่บทบาทนี้ฉันรู้ดีกว่าใครๆ ฉันรู้วิธีจัดการกับพนักงานที่ใกล้จะบ้า ฉันยังเขียนโค้ดเพื่อที่จะจัดการกับมันโดยเฉพาะ ตามตรงเลยนะ ฉันรู้สึกมันเป็นคนเดียวที่ทำตามไกด์ แล้วฉันผิดตรงไหน กรุณาบอกฉันหากคุณต้องการมัน ฉันสามารถแบ่งปันสำเนาให้เธอได้ตลอดเวลา ก็ได้แต่โค้ดของเธอ ฉันไม่ต้องการพนักงานที่อ่อนแอในแผนกของฉัน ความอ่อนแอหมายถึงถูกกำจัด พวกเขาจะตายภายในแผนกของฉัน ในการทำงานให้กับ Control Team แผนกที่นำบริษัท หมายความว่าคุณควรมีความสามารถมากกว่าคนอื่นๆ ผู้จัดการได้โปรดพูดอะไรกับพวกเขาหน่อย คุณได้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับพนักงานที่อ่อนแอเหล่านั้น จากความสะดวกสบายในสำนักงานของคุณใช่ไหม คนหนึ่งสามารถพูดอะไรได้บ้าง ดีเลย ขอบคุณที่มาเยี่ยมฉันนะ มันทำให้ฉันมีความสุขมาก ไว้พวกเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ พนักงานชั้นบนทั้งหลาย ฉันมีประกาศให้เซฟิรอสชั้นบน ระดับการทุจริตทางจิตของ Control Team เกินเกณฑ์สูงสุด แล้วเซฟิรอสอีกคนทำอะไร ในขณะเดียวกัน นั่งดูอย่างนั้นเหรอ Control Team ได้พลาดในการจัดการออดิว เสริมพนักงานทันที และปราบปรามออดิว ฉันจะขอการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆ โอ้ สวัสดีท่าน ขอโทษตอนนี้ฉันค่อนข้างยุ่งฉันยังเขียนสมุดโน้ตยังไม่เสร็จเลยแม้แต่ครึ่งเดียวอ่ะ เฮ้ เฮ้ฉันได้ยินว่าจะมีการทดลองสกัดด้วยนี่ แต่พอฉันไปดูในรายชื่อแล้วมันไม่มีชื่อของฉันเลยอ่ะ ฉันหมายความว่ามันมีเหตุผลมากมายอยู่เบื้องหลังบางทีฉันอาจจะไม่เหมาะสำหรับการทดลองนี้ แต่ว่าขอให้ฉันเข้าร่วมการทดลองอีกคนได้ไหม ฉันได้เรียนอะไรมากมายจากที่นี่ ฉันชัวร์ว่าน่าจะสามารถช่วยคุณได้ รับรองว่าไม่มีผิดหวัง สวัสดีคุณผู้จัดการ น่าเสียดายที่ไม่มีพรสวรรค์เพียงพอใช่ไหม ถ้ามีคนไม่หันกลับมามองคุณหมายความว่ายังไง ที่พวกเขาไม่ยอมรับคุณ ที่พวกเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าคุณกำลังแสดงออกอะไรอยู่ ที่พวกเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเห็นสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เลย คุณเคยเอากรงเล็บขูดพื้นบิดตัวด้วยความเจ็บปวดไหม มันฟังดูน่าเวทนาจริงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วในตอนที่ฉันเสียเนื้อไปฉันไม่รู้สึกอะไรเลย คุณจ้องเนื้อที่ที่เล็บควรจะอยู่ ก่อนหน้าที่คุณจะหมดสติ พอรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองแล้วก็เริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องตลกในสักนิด และบนพื้นคุณเห็นเงาของใครสักคน และเท้าของพวกเขาในขณะที่เขากำลังดูถูกคุณอยู่ คุณคิดว่าเท้านั่นเป็นของใครล่ะ เมื่อคนที่ไม่ชอบหันกลับมามองสุดท้ายเมื่อหันไปรอบๆทุกอย่างก็จบลงแล้ว คุณเคยเห็นเศษเสี้ยวของความสิ้นหวังจากที่นั่นไหม คุณกำลังจ้องมองที่เศษเล็บของฉันที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นใช่ไหม เป็นช่วงเวลาเดียวที่ฉันรู้ดีถึงความไร้ความสามารถที่แท้จริง เป็นเพราะคุณฉันเลยได้รับความรู้สึกนั้นขอบคุณคุณมากนะ แล้วคุณล่ะผู้จัดการ เคยมีความรู้สึกที่ไร้ความสามารถในการควบคุมอะไรสักอย่างไหม เมื่อสิ่งที่ทนไม่ได้ไหลลงมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ตัวคุณและครอบงำคุณมันรู้สึกแย่มากที่ทำอะไรไม่ได้ คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เอาน่า บอกฉันมาเถอะ ขอให้ฉันได้รับผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยหน่อย เอลิจา เธอเป็นคนไม่อดทน และความไม่อดทนของเธอก็ทำให้เกิดข้อผิดพลาดทั่วไปมากมาย เธอเคยไปเป็นฝ่ายค้านที่ยืดเยื้อมานานว่าทำไมถึงต้องจบการทดลอง แต่ฉันจำรายละเอียดไม่ได้แล้ว เมื่อไหร่ที่เธอบอกว่าเธอยังไม่พร้อม ฉันเห็นความเข้มแข็ง ความปรารถนาในดวงตาเธอ มันเป็นความอยากความหลงใหลที่แปลกประหลาด ถ้ามีคนอื่นมาแทนที่ฉัน เขาอาจจะหันหลังกลับเพื่อเสี่ยงฝีเท้าอันเร่งรีบของเธอ คอกกิโต้เป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถเข้าถึงได้ในระดับความรู้ของเธอ งานเดียวที่เธอได้รับคำสั่งให้ทำคือบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวแบบทดสอบ เธอก็รู้ว่าคอกกิโต้ยังไม่พร้อมที่จะใช้งานกับมนุษย์ พอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฟันของเธอก็หลุดไปครึ่งปากแล้ว ฆ่าฉัน ได้โปรดฆ่าฉัน สวัสดีคุณเอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้เข้าร่วมทีมนี้ โอ้ฉันลืมแนะนำตัวไปเลยอ่ะ ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือทีมนี้ อ๋อ ฉันกำลังเขียนรายงานอยู่อ่ะ ว่าแต่มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรสำเร็จได้ด้วยความปรารถนาเพียงอย่างเดียวหรอกนะ เห็นได้ชัดว่าความผิดพลาดที่เกิดจากความไม่อดทนนั้นเกิดขึ้นได้ เราจึงจำเป็นต้องใช้เวลาของเรา สถานการณ์ตอนนี้ไม่สดใสพอที่จะจำชื่อทุกคนได้ และตอบสนองต่อท่าทางที่ไร้ความหมายเป็นการส่วนตัว หลังจากเวลาผ่านไปนานมาก ฉันตระหนักว่าการสรรเสริญครั้งหนึ่งในตอนนี้อาจเป็นความคิดที่ดี สวัสดี คุณนี่มันโง่จริงๆเลย ฉันว่าคุณทำให้ฉันสับสนกับมนุษย์เป็นครั้งเป็นคราวนะ ฉันรู้สึกเหมือนมันมีความฝันที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในขณะที่ เซฟิรอสคนอื่นบอกว่าฉันทำสิ่งอำนวยความสะดวกเสียหายหนักมาก คุณเคยรู้สึกไหมผู้จัดการ ความรู้สึกของการแล่นเรือในมหาสมุทรโดยไม่มีแผนที่หรือแนวทางใดๆ ความรู้สึกที่ต้องคลำหาสุ่มสี่สุ่มห้าผ่านความมืดมน ความรู้สึกเหมือนเกาะอันเดียวท่ามกลางมหาสมุทร ฉันทำงานใน control team ไม่มีใครรู้ว่าต้องอยู่ในฐานะที่จะกดดันแค่ไหนจนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเองจริงๆ ทุกอย่างเริ่มร่วงหล่นทับคุณเมื่อคุณเริ่มคิด คุณไม่อาจจะสามารถจัดการกับมันได้ คุณเคยมองที่ดวงตาของพนักงานที่ตายแล้วหรือเปล่า อย่าละสายตาจากพวกเขา บอกว่าไม่มีอะไรที่คุณจะสามารถทำเพื่อพวกเขาได้ อย่าได้เสียใจกับการตายเพื่อเสียสละ อย่าโทษตัวเอง คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้ หลังจากที่คุณได้เผชิญหน้ากับช่วงเวลาเหล่านั้น คุณจะได้ดูอย่างอื่นบ้าง ฉันเห็นคุณเอาชนะการทดลองที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งน่าจะมีที่มาจากฉัน พูดตามตรงเลย ฉันไม่แน่ใจว่าคุณจะทำสำเร็จ ฉันก้าวหน้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย พวกเราไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วได้ ฉันรู้ ฉันไม่ได้หวังให้คุณเป็นแสงประทีปหรือประภาคารในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ หรือที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นที่สงบและอบอุ่นในทันใด แต่ว่า บางทีเราอาจจะแค่ต้องลองและรอก็ได้ เราจะใช้เวลาในช่วงเวลาอันน่าสยดสยองเหล่านั้น
และว่าฉันต้องการให้คุณเป็นคนที่แบกรับความเจ็บปวดเหล่านั้นนะคุณผู้จัดการ เหมือนพวกเราตอนนี้